ไลฟ์สดอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ไลฟ์สดอีกรอบ เมื่อกี้อนุโมทนาบุญโรงทานไปแล้วมีโรงทาน น้ำส้มเกล็ดหิมะ โรงทานน้ำส้มเกล็ดหิมะ แล้วก็โรงทานปีกไก่ทอด ยิ้มงามๆเด้อเข้ากล้องเลย ได้เข้ามาแล้วแสดงความคิดเห็นร่วมพูดคุยร่วมแสดงความคิดเห็นได้เด้อ มายุรีย้อนแห้งๆมายุรีย้อนแรงๆมายุรี ได้เข้ามาแล้วก็ร่วมเอาคือยายมอง
เอาสูงเนาะ
ฮะ
สูงแม่จ้ะ
คือยายมอง
เอาส้นสูงมาไปข้างหลังคนหุ่นดี
<laughs> เพิ่นอยากงามเพิ่นมาอยู่ข้างหลัง แม่ประธานพยอมโคสาประธานองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเครือ มารวม ฟ้อนล่ำน้ำฟ้อนล่ำน้ำชาวบ้านหน่อยยังโดมเฮา นี่ก็แม่วีระ ผู้ที่ทวนแม่วีระ ฟ้อนงามแม่วีระกับฟ้อนงาม นี่ก็แม่สายยนสายยนคือสายฝนสายยนเลยเนาะ <laughs> แม่โสภา แม่ใดวันนี้ <laughs> นางรำมีแต่สวยๆด้วยเนี่ย กำลังอ่อน ขาเบิ้งขามันไปน้ำจังหวะเพิ่น นางล่ำมาใหม่ได้นี่นางล่ำมาใหม่ กระมุ่นอยู่ใส่พวกกระมุ่นมันมาให้ลูกคอยล่ำน้ำแน่นะ
ในท้อง
แม่มณีรัตน์ยาโสภา
ลือลงคนย่อย่องประเพณี
เจริญพรเด้อผู้ใดที่เข้ามาสวัสดีผู้ชม ทั้งหมด4ท่าน ไลฟ์รอบสองทั้งหมด4ท่าน ขั้นในเด้งขึ้นผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดใจกดแชร์ ให้ได้เด้อ ผู้ซอยเข้ามาเอาอนุโมทนาบุญนำ ทางนี้ผู้นี้ผู้ส้มมาหลาย ผู้ส้มมาหลายมื้อนี้ ผู้ส้มลาแล้ว ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยได้เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วมัน ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไปให้เพื่อนได้เห็นได้ดูด้วยเด้อ ว่างานอีหยังฟ้อนอีหยังลำอีหยัง บางหันยังมีผู้มาว่าฟ้อนกับลำไม่เหมือนกันนะฮะ ฟ้อนกับลำไม่เหมือนกันนะ จนกับบ่เหมือนกันแต่ลำกับ คำเขียนกับ มันก็ยังเขียนบ่คือกันแล้วมันสิไปคือกันได้จังได แต่ภาษาเรียกภาษาอื่นเขาก็เว้า คนก็เอิ้นว่าลำบางคนก็เอิ้นว่าฟ้อน
ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายประตูแก้มตุลูสาวเมืองเมฆลองอายบ่าวอีสานมาเจอน้องพานเว้ายามทามทองอยากยาแผ่นดินมาเพียงบ้านน้องสาวเมืองเมฆลอง สะพาย สาน ละอายเที่ยวมา ก็จนหอด จอดบอนถึงเบื้องบ้านเพิ่น มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวินใจสะเทือนพ่อหน้าว่าจะเจ้าเว้าแห่งงามเอ้ย ละบุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญเจ้าแม่หงลอยเวินบ่าวพี่ชายที่ตาย ย้อน สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล้อเลี้ยวให้ใจเบิกบานบุญพบสมภารพัดผ่านให้มาแม่กลองมาเจอนวลน้องพูดจา เน่อ หลงเธอจะหยุ่นสมุทรสงครามใส น้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้หลงเด่นงามถิ่นเมืองสายน้ำตามเวลา พลาง นำใจ อาวัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำกับไหมสันไทยปนกันใจไอ้สันละมาเจอนวลนางตากลางลางเลี้ยงลางพาเดินพูดไทยละกะกะเนียมมองอีนอแล้วสองเฮาจ้องมองตาพายางย่างย่างย่างกะย่างอยู่ข้างน้ำเที่ยวละไปสองเฮาไรไหวหลวงพ่อบ้านแหลมขอมาเตรียมเตือนใจน้ำบ้านขอเป็นบ้านมาห่วมสวนน้ำพอลูกนี่ฮักกะดอหลานเจ้าพอเอ้ยน้องเอ้ยหัวใจอายนี่ยุ่งเป็นมุงมุงคือจังหาไปนำแห่งคิดไปหลายทำทอหัวใจนะบ้านอยู่ไกลหน้าตกกับหน้าเกลือยับใจหน้าตกกับหน้าเกลือยับใจสมดังใจของอาย เนี่ยพอ
กองเชียร์เด้อพี่น้องกองเชียร์ กองเชียร์ผู้เฒ่าก็มี <laughs> มือแห่แห่งสิงาม
จุลามณียามโลกนี้จากกันขอให้อุปสรรคแก่กัน
กองเชียร์ ทางคนกับกองเชียร์
รักผูกพันกับสาวแม่กลอง
กล้องบ่โฟกัสเลยบัดนี้
ลมหวนละบัดมาตำตองใจหมองยามไม้สิอวยสาวคนสวยภาคอีสานลางลาย
บาดคือพร้อมใจกันดีแท้จ้าแม่ตือว่า
ไม่สอนแสดงอีนางถึงเส้นทางจะไกลกันแสนเยินบอกแค่คนว่ามีใจหมายมันกับอีสานอ้ายที่เกิดมาใหม่ผูกกับหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่กลองละคนโตบ่ดนสิโง่มาหาน้อง
พร้อมใจอยู่โยมแม่ แม่บ้านก็ให้ความร่วมมือดีอยู่ดอก เป็นการสร้างความสามัคคีนี่แหละ
มา
งานมื้อใดจ้างานวันที่15 16ถ้ามื้อฟ้อนอีหลีวันที่15มื้อวันที่16เป็นวันทอดเทียนเด้อโยมแม่ วันที่15 16กันยายนวันที่15แห่เทียนวันที่16ทอดเทียน แม่คุณผู้นี้ละไม่ว่างามงามจ้ามื้อนี้พร้อมกันดีมื้อนี้ก็ ค่อยพร้อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมพูดคุยร่วม นี่ได้เด้อ ได้อยากมาร่วมบุญนำก็มาได้เด้อที่15 16มาทอดเทียนทอดต้นเงินต้นเทียนนำกันได้เด้อ มื้อนี้งามงาม พร้อมเพรียงกันสวยสวยสวยว่าซั่นแม่เอมอนไว้มาก
สา
สวยแล้ว
การะน้อมลูกตรอมหัวใจ ลายกราบหลวงพ่อพระไสยเมื่อปีกลายลูกมาเป็นครู แต่ว่ามาปี
ฟ้อนเทื่อแรกของบ้านห้วยยางดงก็ถือว่าได้ส่ำนี้ก็ถือว่า
นี้บุญห่วมสร้างสวรรค์ บ่สู่ ใจของลูกขาด
สุดยอดแล้วในรอบหลายสิบปีก็ว่าได้
ผู้สาวบ่เจ้า มา
10 30 ปี
บ่าวน้องคายขาด
30 40 ปีบ่คันเห็นชาวบ้านจัดกิจกรรมแบบนี้จักเทื่อ
ผู้สา ว บอก
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วเกินความคาดหมายเลยเกินความคาดหมาย เกินความคาดหมายครับ วันที่15ไปร่วมบุญจ้าสาธุสาธุแม่เอมอนที่15เด้อ ฝากต้นเทียนอบตในเด้อจากต้นเด้อต้นเงิน ต้นเงินต้นเทียนอบต ร่วม มาตอนวันที่16นำกันเด้อ แต่ว่าก็ติดวันบ่หยุดวันจันทร์คือว่าล่ะว่าวันจันทร์ว่างมาบ่มื้อ
บัดนี้ถึงเดือนห้าหอดเดือนเมษาบัดน้ำป่าจอมยองเลี้ยวเห็นเมฆตั้งก่อนลมตอนพัดหวยพัดหวยงวยเที่ยวไว้ลมบนผู้ตนผู้ตั้งใจผู้ต้องตีใบใหม่ไหลขี่ป่าเลยมาใหม่ใหม่บ่าวน้องไทยนำจนได้ลืมหน้านาง คอง
ปีหน้าจะจัดให้ติดให้เป็นเสาร์อาทิตย์เลยปีนี้วันอาทิตย์กับวันจันทร์
ใจ ลอยลอยมาห่วมบุญเดือนห้า คนหลังมาส่งน้ำหลวงพ่อพระไตร เมื่อมองหาอยากเห็นหน้าเด็กคนของใจ เดินวัดโพชัยผู้สาวอาย
จ้าเดี๋ยวจะบอกท่านนายกจ้า
หา ยบ่เห็น
โอเค
คิดถึงเมื่อกาเดินเล่นสายลมเย็นเย็นนั่งริมฝั่งโขงคลื่นไหลลองมาเป็นฟองสายน้ำละองฟาดฟองยงโยมโยนใจลอยลงน้ำโขงแล้วบ่ชมยง
แจ้งเพิ่นไว้แล้วล่ะแต่โดนแล้วล่ะแต่เพิ่น บอกเพิ่นไว้แต่หลายมื้อแล้วบ่ทันได้เฮ็ดหนังสือหาเพิ่นอยู่
คือจังบ
ว่าสิเฮ็ดหนังสือหาเพิ่น่
มา
ท่านนายก Mr. Toy good evening
พอเดือน
very nice thank you
ห้าละมีสาฟ้าไม่หอด
thanks Mr.
เดือนห้าละมีสาฟ้าไม่ผู้คนผู้ใครผู้เปิ้นเอินเจ้าไปเสื่อนอยู่ใส่นองใส่นองโอ้ยใส่นองกะเจ้าบ่ทองเที่ยวยางทอง
Toy บอกเพิ่นอีกแน่เด้อจ้าว่าซั่น
เที่ยวยางกะบอนในแปลงเจ้าหนทางเจ้าหนทางให้ละย่างเข้ามาไม้
เดี๋ยวสิเฮ็ดหนังสือให้อบต. วิไลไปอยู่ให้สอบต. วิไลเอาไป
เข้ามาไม
ให้เพิ่นอ้ยู่
เข้ามาไม้ดอกปีพะนางเอ้ยละปล่อยให้อายห้อง
Mr.
เล่นน้ำลม
Toy when you come to
ลินผู้ปันลักผิวลมลินผู้ปันลักผิว
ห้วยยางดง when you come to ห้วยยางดง
ฝากกระเสียงหัวใจ ส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยปี นี้บ่มีน้องใจห้องดอกคำ
Hello you're welcome
หา
Hello you're welcome
ดอกคำหาพระนางเอ้
เอ็มออนบอกว่าจ้า
สัจจาสัจจังบ่แน่ร้อยลิ้นพันแม่กะเที่ยวแฝกปีนไปลูกยอขันน้ำเฮือนเวียนก่อนที่ผมเวียนหลวงพ่อว่าใส ลูกมาต้นเฮืองหัวใจ ลูกมาละต้นเฮืองหัวใจหักแหลกสลายไปแล้วเด้อ พอ ความใจเราบ่ใส่ต่อแก้วแย่เงากาบ่ต้องใจบ่ใส่สละนอต่อของที่ใดกาบ่ดังใจบ่โซดาด้วยบ่โซดาด้วยบ่หวนกับเป็นผิดใจบ่โซดาเจ็บ
เห็นผู้ช่วยหมู่ที่ 8 เพิ่นมานำอยู่เด้มื้อนี้
เบาดีกะละแม่นเป็นหายเจ้าผู้หงเหินหายกายมาผู้เจ้าเที่ยวสองเที่ยวแต่เบิ่งหนอละแม่นเจ็ดเจยเจอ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 สารนอเจอเจอไม่เคยมองแม่นไม่เห็นคนเอ่ยมาแฟนเขาลืมแดนลืมถิ่นลืมแดนเขาลืมแฟนลืมถิ่นเขากลับแดนดินน้องคายจอย
Welcome after September อ๋อ เดือนนี้เดือนนี้ยังวะ This September October November อ๋อ
น้องคา
September
ยจอย
อ๋อ โอเค see you after September.
มาผู้เจ้าเที่ยวสองเที่ยวแต่เบิ่งหนอละแม่นเจอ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 ผู้เจอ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 
Welcome after September.
เจอเจอสานอเจอเจอไม่เคยมองแม่นไม่เห็นคนเอ่ยมาแฟนเขาลืมแดนลืมถิ่นลืมแดนเขาลืมแฟน
Welcome after September.
ลืมถิ่นเขากลับแดนดินน้องคายจอย
Okay, see you, see you.
น้องคายจอย
จังหวะนี้ไว้ทะยาง จังหวะนี้ไว้ทะยาง Yes, thank you. Thank you, thank you to you.
น้ำตาหล่นแล้วสาวบน คนนี้คอยแล้วคอยเหตุหากนี้ เข้าพรรษา มาแห่เทียน
มาวุ่นวายหยังทอย <laughs>
แต่แล้วบ่เห็นเหตุให้เสียเต้นจนวิ่ง
มาวุ่นวายหยังทอยแล้วรู้เรื่องอยู่บ่
เวียน ยืนเบิ่งขบวนเขาแห่เทียน
ถ้าอยากเว้านำเนาะ
แล้วนั่งก้มหน้า
มิสเตอร์ทอย
น้ำตา มันไหล
เรากดแปลเอาอ๋อ
นัดน้องมาเข้าพรรษาที่มาแห่เทียนใจเอ้ยเปลี่ยนบ่ห่างสาลองลอง
กดแปลเอา
คนน้องบัวลำพูบังดูตัวน้องให้นั่งมองนั่งหา บ่มีทุ่ง
อยากมีส่วนร่วมเด้ฝรั่ง <laughs>
เมืองทุ่งน้องเมืองได้เดินเขาหอนเกินสดชื่นเหมือนกับทุกปี
มันอยากมีส่วนร่วมนำ
แต่น้องเหงา นั่งเต่าน้ำตาไหล ปวดระดีช้ำใจในกรุงศรี เมือง ใจแค้นแสนเจ็บแต่นี้เรื่องใจแค้นแสนเจ็บแต่นี้สาวอุบล
เหลืออีก 4เพลงก็จบแล้วเด้อ
แห้งไอ้ตั้งแกล้
เหลืออีก 4 เพลง
งมีหน้าตาทางมือหน้าหัวใจจังได้น้อยสั่งมาลายสัญญาแปรเปลี่ยนสั่งมาลายสัญญาแปรเปลี่ยนหวานแปรเปลี่ยนมาใส่ไปใส่ไอ้บ่มา
เหลืออีก4 เพลงก็จะจบ ก็จะ 3 ทุ่มกว่าแล้วก็
ไอ้น้องหา มีคนเกี่ยวเลี้ยวแล้วเลี้ยวมาใจแม่คนโต
พักไว้ 3 ทุ่ม
ไอ้ไปใส่นอใส่นอจังบ่เห็น ตัวให้น้องทาบันเขาบันษาแต่เปลี่ยนไอ้ลืมมันนั้นสัญญาที่มุนมาเวียนลืมวันแห่เทียนสองเราที่เจ้านัดเจอ
คนก็หลั่งไหลมาเบิ่ง
ไอ้ ลืมสาวเมืองอุบล
ผู้ใดได้น้อยผู้ชายน่ะ
ลืมคนที่อ้ายบอก
ลูกอีอัน หยังอุไรโคสา
ลืมทุ่ง
ลูกยายอันอิหยังอุไรโคสาน่ะ
เมืองปีนัดเจอ ลืมหมดแล้วเด้อความหลังบนฝั่งน้ำมู
เด็กน้อยก็อยากมาล่ำนำบางคนก็ให้ มาล่ำ
ถึงใจแล้วคนน้องบัวถึงใจแล้วคนน้องบัว มาตัวให้ใจว่าวุ่นอกหักเสียรักขาดทุน อกหักเสียรักขาดทุนเสียคุณละสาวอุบลเสียคุณละสาวอุบล เบิ่งคนมาหลายลนคือตนเจ้าของไหล มือแห่เทียนดอกหักแล้วนี่โอ้ยน้ออายบ่มานี่และนาคนใจบ่เมียนมองเวียหลายทั้งที่ทนทั้งไปทั้งเชิญแล้วลืมน้อง แล้วลืมน้อง
อีกรอบนึงอีกรอบนึงก็จบเลย อีกรอบนึงก็จบแล้วเด้อพี่น้องสี่เพลง3 ทุ่มพอดี อีกรอบนึงก็3 ทุ่มพอดี จบแล้วเด้อพี่น้องได้อีกสองเพลงสี่เพลง ภาพมุมต่ำก็สิงาม
เมืองอุบลงามหลายหอมหอมใจพระราชไฟธรรม ดินแดนแม่น้ำมูลไหลกำแสงนามเมืองบัวงามงามรำเพียงกันสา ลูกหลานพระวรประสาทเฮากำคงผู้หันจากเจิดก้องเกียงไกล งามวิไลแม่น้ำสองสีเมืองราชธานีมีที่เดียวในสยามแสงนมส่อง ใจงามเมืองละบือเลือนามว่างามแท้เมืองอุบล
เอาให้เบิ่งซ้ำนี่เด้อให้เบิ่งซ้ำนี่เด้อสิไป ปิดเครื่องเปิดเครื่องให้เขาเจ้า ได้เบิ่งไปย้อนเบิ่งไล่อีกไล่หนึงก็ได้